จากฟาร์มเกมสู่ฟาร์มจริง เจนนี่พาส่องบ้านเนเงิน ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง เป็นอีกหนึ่งคู่รักวัยรุ่นครับที่ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีมากๆ ขยันทำมาหากิน จนเป็นเจ้าของค่ายเพลงเองตั้งแต่อายุยังน้อยสำหรับนักร้องสาวแดนใต้ครับอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกต และแฟนหนุ่มครับอย่างเนเงินเจตลินศรีสัง อดีตนักมวยชื่อดัง ที่อยู่เคียงข้างดูแลกันมาตลอด ให้คำปรึกษากันอยู่ทุกเรื่อง ล่าสุดนั้นเจนนี่ก็ได้โพสต์ภาพขณะไปเที่ยวบ้านของเนเงินที่จังหวัดพัทลุง เยี่ยมชมฟาร์มไก่ไข่ ไร่ข้าวโพด บ่อกุ้งบ่อปลา และพื้นที่เตรียมปลูกพืชผักสวนครัว พร้อมกับแคปชั่นว่า จากการเล่นเกมสร้างฟาร์มในวันนั้น สู่การสร้างฟาร์มจริงในวันนี้ เร็วๆนี้ปลูกพืชผักสวนครัวอีกหลายชนิดนะคะ ที่นี่คลองใหญ่ป่าพยอม จังหวัดพัทลุง บ้านพี่เนเงิน และยังบอกด้วยว่ามีทั้งฟาร์มไก่บ่อกุ้งบ่อปลาสวนข้าวโพดเสร็จแล้ว และพืชผักสวนครัวเร็วๆนี้แฮชแท็กตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง ก็ต้องขอชื่นชมแนวคิดที่ดีของทั้งคู่กันด้วยครับ ที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยความพยายาม และพรสวรรค์ของตัวเอง อีกทั้งยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆเยาวชน ที่จะขยันสร้างงานสร้างฐานะกันอีกด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ